สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ร้าน GTRBIKE นะครับ ร้านจักรยานคลองสี่ จะมาแนะนำจักรยาน Trinx นะครับ เสือภูเขารุ่น M1000 e l i c ตัวนี้เป็นล้อ 27.5 นะครับ 30 เกียร์ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรติดมากับรถบ้าง สำหรับตัวนี้นะครับดิสเบรกน้ำมัน ชุดเกียร์เป็น LT นะครับ 30 speed ดิสน้ำมันเป็น X Spark ชุดเกียร์ 30 speed สำหรับดุมนะครับเป็นโม่แล้วนะครับ ตัวนี้เกียร์เป็น A7 นะครับ สำหรับสับจานหน้านะครับ เป็น LT นะครับ จานหน้ามี 3 ใบ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับปั่นออกกำลังกายนะครับ ปั่นไป เที่ยวได้นะครับ โช้คสามารถปรับล็อกได้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ